ท่านผู้ชม ไปกินน้ำนะครับ น้ำอันเนี้ยอร่อยมากมาก ผมก็ไม่เคยกินหรอก บอกตรง มันไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นน่ะ คือ เข้าใจไหมครับ ดูนะครับ ดู มันก็ไม่ได้กินบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เผื่อแบบมีใครแบบอยากมาลองกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ต้องพาทุกคนไปกินอยู่เนาะ เพราะว่าแบบ นี่ มีต่อภาพนะคน น้ำนี้ เดี๋ยวผมพาคุณไปกินครับ นี่นะครับทุกคน บรรยากาศในร้าน ดูนะครับ ให้ดูบรรยากาศในร้านเฉยๆ แต่ตรงนั้นก็เป็นเค้กนะครับ ดู เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นั่นแหละคือเค้ก ใช่ มันอร่อยมากๆ เลยนะ ก็ยังไม่เคยกินหรอก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ ผมพูดดังไม่ได้นะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่านะ ก็ต้องลองดู ผมก็ไม่เคยลองกันอะ อร่อยนะ ผมว่ามันอร่อยเลยอะ